อะไรไปขายดู
เอาเล่ทอง
ถึงแล้วถึงแล้วแหละ
แลกเงินแล้วกัน
เออ เออเอาไปขาย
หวานเล่นเพลินจนไป
ที่อยากได้ปืนอ่ะ
หวานเล่นเพลินจนไป หวานหวานเล่นเพลินเกินไปจนจนหวานลืมว่าเล็กถ่ายคลิป
ที่ชุบชีวิตตาชงง่อย
นี่ยังไม่ได้กระดึบอะไรเลย
หนึ่งสอง
เอ๊ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้กลัว
นี่เหรอลิ้นอะลิ้นของเลโก้
ไม่รู้
เกมเลโก้ ทุกคนชอบเรียกว่าเกมเหลี่ยมแต่มันเป็นเกมเลโก้ หมวกฉัน พุลี pickaxe ฉันอยู่ไหน
pickaxe อยู่กับฉัน หมวกอะไรกันเจอไหม
หมวกฉันอยู่นี่
โอ้ โคตรจ้า
pickaxe
มอโกจ้ามอกดจะขายไหน
ดูภาพพี่ภูดีอื้อหือดูหวานมาก่อน
อืมภาพปกติแต่ว่ามันไปปรับอะไรไม่รู้อะ
หวานไม่ได้ปรับนะ พี่เขาจะ
เออฉันลืม
อยากเอานาฬิกาทองไปขายดีกว่า
ใช่ไหม อ่าแวมไพร์แวมไพร์เอ้า
ไม่หวานเอาไปขายด้วยหวานเอาไปขายเอาไปขายดีกว่า เอาไปขาย
วันนี้ฉันต้องการซื้อปืนมาก ต้องการซื้อปืนมาก
เราต้องการซื้อปืนอย่างเดียว
โอ้ไม่ ทำไมแวมไพร์มันขายได้แค่นี้ ยังไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราก็ซื้อปืนได้ โอเคเราซื้อปืนไม่ได้เลย ซื้อแต่ปืนนี้ได้อะ โอเคมันซื้อปืนไม่ได้ทุกอย่าง
ซื้อลูกซองไง
ลูกซองมันตั้งห้าสิบเลย
ไหนอเล็กบอกว่าซื้อไม่ได้ ฉันซื้อมาแล้วเนี่ย
ทำไม ต่อไปก็กระสุนปืน
วางมีปืนอยู่
หวานยังมองอะไรไม่เห็นเลย ซื้อปืนตรงร้านไหนอ่ะ
ฮะ
หวานยังแยกไม่ออกเลย
อ้าวเผลอทิ้งกระสุน
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
นี่ปรับภาพเป็นปกติใช่ไหม
ที่ปรับไม่เป็น
โอ้ ปรับไม่เป็นเหรอ พี่หวานสามารถซื้อปืนได้แล้วแต่ว่า มันหายไปอ่ะ
ว่าลองกดปิดเปิดใหม่ดิ
มัน หายไปแล้ว มัน หายไปแล้ว ว้าวแร่ทองว้าวทอง
นี่ไงมาแล้ว
เอาแร่ทองม
มาละ
เราไปเอาของไปขายดีอยู่บนรถไฟเนี่ย
า เอาแร่ทองมา
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ
มีใครเหลือ้ให้หวะพี่พวกนี้พี่วัวให้หวะขายเหรอ
ย กด
อืม
สามสาม คืนแดงไหมไม่ใช่คืนแดงว่ะ
อันนี้เอา เอาไปซื้อเพื่อนแผลก็ได้นะ เดี๋ยวตายกลางทางเหมือนตอนนั้นอีก
เออว่ะ เออตายกลางทาง เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวไปที่กันไปไปไป เอ๊ะ โอ้ โอ้ ว้า จี้แจบวู้ วู้วู้วู้ ไปกันเลย
อืม
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เอ้ว เอ้ว โอ้ว่าไป
ไปซื้อปืน โอ้ปืนโหตังหวามีโคตรเยอะแต่หวาจะประหยัดไปหน่อยนะ
แล้วหวาก็ไม่ได้เก็บ
ฉันมีตังค์แค่สามบาท
อืม
เพราะว่าฉันเอาไปซื้อเป็นหมดแล้ว เออทำไมไม่ต้องเป็นแบบนี้
อันนี้หวาจะเดินหามัน
ใครเอาไปติดนะ
เอาซอมบี้มันหัวแหก
ทำไมเอาไปติดนะฉันว่ามันน่าจะเกิดขึ้นมาแล้วมันก็โดนฐานยิงอ่ะ
มันนี่ดีอยู่นะ
โอ้ยขึ้นหมาป่าบ้างเถอะ
ได้ไหม
เอ้า ทีนี้
เย้
พระจันทร์มันหายไปไหนอ่ะ
ก็มันเป็นคืนซอมบี้ไงไม่มี
โอ้
เออ
ไม่แต่ว่า
เก็บซอมบี้ไปเป็นเชื้อเพลิงดีกว่า
ไม่ กับเพื่อนคนที่สอง
เชื้อเพลิงหมด
ผู้เล่นนอนตายอย่างอย่างน่าเหลือเชื่อ
นั่นแหละ
ต้องทำอะไรถึงเชื้อเพลิงจะเต็ม ปิ้ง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 
เต็มกระเป๋าไง
มาอีกชั้นที่คือ
ทำไม
โอ้ หวานอยากจะบอก แต่ภาพหมาก็ไม่ดีอ้า
บอก
ไอ้บ้ามันยังไม่ใจ
ฟอดกันเลย
ว่าเพิ่งถึงสองหมื่นเมตรครั้งแรกเอง
ไอ้
อีบแอปที่
บักย้อย
นะ
เจอถ่านน่ะ
น้อยอะไร
ย้อย
จะเจอคนนี้ฉันเจอถ่าน
ย้อย
ค่ะค่ะเอาไว้กินไฟ
อ่านเอาไว้กินดาก
สะปุ สะปัน สะปัด
เห็นว่ามันเป็นอะไรอ่ะ นี่แหละ
เด็กเด็กเบ้
สองทีพังเลยเหรอ
อะ
สองทีพังเลยเหรอแต่แต่ตอนแรกฉันเล่นกับคนแปลกหน้าฉันขุดโคตรนานกว่าจะพัง ใช้ขวานขุดก็ไม่เข้าใช้ปืนยิงก็ไม่เข้าอ่ะ
อ้อ
แต่พอใช้ pickaxe ที่ขึ้นสนิมแล้ว ขุดเข้าเฉย
ถ้าเราใช้ของใหม่ของใหม่จะ ของใหม่มันจะไม่ทนทานเหมือนแต่ก่อน
ไปเลย
ตอนแต่ก่อน
อีก
โอ้ แหม
ไปค่ะ ไปวิ่งไป ถึงพี่บอย
ไหนอ่ะ
หมายถึงที่บอย
เอ้า
ไรวะ ว้าย จบ อี พี แค่นี้นะ